ไปเร็ว ไปเร็ว
สองโลสามโล
โอ้ไล่ครับ
โอ้ยจับดึงนะ นั่นทานนบเลยบ่ล่ะ
บ่มีบ่มีฮอตใส่ป่า อยู่กับพอบ่เตอนัว เออ ไปงมงม ฮะ อืม ระวังงี้ อู้อู้อู้นี่คือยังอู้อู้เนี่ย
โอ้โยนมา
เอ้ย
แค่
เออ ได้หนึ่งแล้วหนึ่งแต้ม แล้วกูยังคือบ่ขึ้นต่อฟังยางไปวะ
เก่งแล้วตอนรถหนู
เออ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ระวังระวังนี่ปะไหนบ่เป็นอย่างงี้ปลาดุกแค่บ่ได้อี กูสิหางไปโรงพยาบาลนี่
ใจเย็นครับ
ปั๊บบาทนี่เก็บเลยนะ
เอาเอามาเฮีย
อ๋อ เนี่ยตัวกันนะ
ไข่ด้วยนะเนี่ย
ไข่แล้ว ปลาตะเพียนตี
อืมตะเพียน
ว้าว มีโอ้โห
ปลาอะไรพี่นพ
ปลาไหน เอา
ในลาบอร่อยนะ
เอาเอา
ลาบอร่อย
อย่าไปเห็นยังไงโอ้ไข่
เป็นไหนพันนบอ่ะ คิดอย่างเดียวไว้นาบ่เป็น
สุดยอดสุดยอด
อ่ะขึ้นไปเอง
เออขึ้นไปไป ไปเอาใส่ห้างน้ำไม่นายเนาะ เอาน้ำใส่เอา
นี่เอาตัวนั้นนี่นี่นี่วางไว้ก่อน เราจะถ่ายรูปให้
พอเตอร์บ่หันมาเฮีย โอ้ยไม่ใหญ่วะ
อนบคุยได้เลยทีเนี้ยมันแล่ไม่ว่าแล้วนะ
บ่ห้ามบ่ดังแล้ว เฮ้ยเอาขึ้นอยู่มันโดดไล่อยู่ป่าน่ะ
ไอ้ถือออกว่ะ
เอาใหม่เลย วน อยู่เนาะ โอ้โหคันปลาดุกนี้แต่ว่าปลาดุกมันทำบ่เดียดไอ้ปลาดุกรัสเซียน่ะ
ขึ้นเลย ข่าวห้าครับ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่สักหน่อยก่อน
แห้งมันอยู่เลย ค่อยๆลากขึ้นเลย
อืม โคตรใหญ่อะ ไอ้นบไอ้เหยียบหัวมันมั่งนี่เลือดออกเลยเนี่ย มันจะใส่ได้หรือ
เขาพวกนี้ไง เอาบ่ตุกเอานี่แหงไว้
ไข่เนี่ย อันนี้ไปอีสก ไปอีสก
โอ้ตีเดียวโต
ปลาก้อนห้อยเอามาได้ก็ได้
จังปาน คนละคน
เฮ้ย
คนละคน คนละ
โอ้ ตัวน้อยนี่ให้เราปล่อยไปเนาะ
โอ้ยเยี่ยม ตัวน้อย เอา
ปักเดียวแล้วกลับออก
เต็มแล้วนะหัวแล้วนะ ผู้มายางป่ากับบันหมาเฮีย
ปลาตะเพียนตรงน้ำแต่ว่าปิ้งอร่อยเหมือนกันแหละ
อะไรวะมี
อันตัวน้อยปล่อยเลย
เพียนเลยวะจับปลาได้สักตัวไหมเนี่ยวันเนี้ย มีพี่นพเก่งๆแค่พี่นพนี่ คือตอนนบไม่ได้เลยอ่ะ
พี่บูธพูดหลอกกินคนเดียว
หอยเยอะซะด้วย
เอาตัวน้อยเนี่ยออกอะสักสันออก เอามาอยู่อยู่รถนั่นแหละดู ห้างน้อยก็ด้วย ห้างใหญ่มันเป็นรถนั่นแหละนึกก็
อืม
อยู่นบ่ตาซักซ่าจัง
อือ
ที่สองละปวด จะเศร้า
ผู้คุม ผู้คุมเสริมก็ได้ครับบ่
บ่ลงท่าฉันเนี่ยหมดนี่
อือ
นี่ให้ลงไปไม่ลงนะเนี่ย ดื้อแข้งนะเนี่ย
หืม โอ้ขี้ตมครับบ่ ตอนแรกมันคิดว่าเป็นปลายังนบ
ก็คุยกันแล้วว่าปานไหน
ครับบ่
พอสร้าง
อุ้ยห้อยเหี่ย
มีไง โอ้ยหลงเฮียเขาเคยเขาปานไหน
มีแต่ห้อยเอ้ย อืม ปลาบ้าไปไล่ย่างกินอยู่เนี่ย
ก็ลงมารอบยาง
เอาไปไล่แล้วมันขี้คานขวา
ห้อยนี่ไปก่อยบ้านเหรอ
โอ้ยมาเอาไก่ ฮะ
แล้วเตะ
โกยบ้านก็ได้ คันนี้โกยมันก็โกย
โอ้
คั้น มะกรูดดีๆ
ไม่ใช่เหรอ
อืมล้าง
หืม
นี่เขามีเชฟทางอีสานอยู่แล้วเราอะ ไป
ทำให้กิน
เสด็จเนาะ
เก็บให้หน่อยได้ไหมนะ
ได้ รอคู่ก่อนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยได้
รอห้างก่อน
โอ้ย
โอ้ยจุงก็ไล่จุงไง
ปวดหัวเลยทีนี้ ปวดหัวกับปลาเล็กเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดี
มาเติมคันโดดลงน้ำซะมาป่าใหญ่นะนบ
ยาเดี๋ยว คันโยนดาวคอนเดี๋ยว
มันย่างมาย่างมาใหญ่จังเลยจับบุดปลุดมือลงน้ำหุ่น
โอ้ยโดนดา
เฮาก็เลี้ยวเลี้ยวเบิ่งหน้ากันยิ้มยิ้มเนี่ยเฮ็ดยังบ่ได้เลย
ลากใหม่ไม่รู้ว่าจะโดนไหมดิ
อืม
ไม่โดนแล้วปล่อยมันแล้ววะ
มันหลักแล้ว
ขนาดตัวหันได้หลุด
หมามันได้อะไรได้ไปคาบอะไรหมาปลาจ้ะ
ไปไหนมามันขาดหวานนะ มันขาดมันจะไปน้ำมาน่ะ
โอ้ยมันบ่มาปานนี้มานะ
หรือตายมาโจน
หอยหอยนี่เอาเอาตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวน้อยนี่ก็เอาไว้เนาะให้มันตายอยู่เนาะเพราะมันนั่นเลยหอยน่ะบ่ไล่มันเทไว้
ย่างตัวนั้น
โอ้ยปล่อยเลย
โอ้ย
เดี๋ยวมึงไปหลายตัวนึงก็ได้ตัวนึง
กินยาก
อืมป่าน้อยมันกินยาก
ปฏิเห็นบุมาโก
ปลาตะเพียนซะมา
อืม
ก้างง่าย
ลาบอย่างเดียว
ลาบอย่างเดียว
จักไปลาบมัน
ลาบกับอัน แห่ตักแดด
โหดขึ้นสุกแป้งโหดขึ้น หันเป็นบังบังเฮ็ดนาทิ
โอ้ มันต้องเอาแห่เก่าๆนะครับว่ามาลากอะ
เอาวีมันเนี่ยยกขึ้นวี
ไป
เฮียมตาน้อยนะกันเฮียตาใหญ่คนนี้จักหน่อยตาตรงนี้โลด
อืม
เอา
เนี้ย
กดนก ยก
ฐานนบก็ได้
พอแล้วมันต่ำแต่บุดเล็กเด้อต่ำแต่บุ้งหวางบุดเล็กนะ วางนะตัวใหญ่นะเว้ยแม่นแท้
คุยซ้ำปีนี้หอยอย่าไปคุยฮอตปีหน้าอี
สนิเลย
คุย
ไม่โม้เสร็จนั่นเลยแล้วเนาะ
โม่ปีนี้ปีเดียวหอบ่ห้ามดังแล้วเนาะ
ทำงานชิ้นวัวแดงผมดิ
เออ คุย คุยยันลูกบอลแล้วเนี่ย
โอ้ยมันเป็นสั้นกว่านั้น
เบิ่งมา
ไปเอาไปจุ่ม
คอยยัดจุ่มเอาขี้ตุ่มออกก่อน
จุ่มจุ่มจุ่ม ช่างมันอันเหี้ยห้อยห้อยมันนี่นะ
เอาไหมนะออกอะ
ไปโอ้
เอาลุย
จุ่มเลยลากเลย
นบดันนี่มาดู ขึ้นหลังสูงเลย
รถ
เบ็ดอย่างหัว เน่าอะ
ขึ้นเน่านะ ไปบก
ขึ้นมาเอาขึ้นมา
เดี๋ยวนี้หลงเดี๋ยวหลงซาตุน
เบ็ด
เป็นเน่าจุ๊บ
บล็อก ไอ้แรดดังไฟเลย
ถ้าคุณพร้อมแล้วก็
ไป ลุย
ไปเดี๋ยวไล่ปลาให้
เราคุ้มใส่หอยดีกว่า
เออดีไป อย่าไปเอาน้ำนี่ล้างหน้า
ฮะ
เดี๋ยวน้ำเฮงมา นี่มันเป็นชนิดสั่งมัน
ล้าง มันกินกล่องเหรอ
ก็บ่เป็นยังไงวะครับบ่
กินเนาะเขาบอกกินมัน
อือ
มันบอกเขาฟ้าเนาะ
ตกน้ำเนี่ย แสดงเนี่ย เฮ็ดแสดง
ท่านอาจารย์ต้องอยู่ฟังเฮ็ด คุกคำให้มา นั่นเลย
เออ
มันก็ดูทำนี้
บุกบ่ได้ลงน้ำไล่ปีครับวะ
เฮ้ยทำไมเราโมเมม
ธรรมดา เอากว้างๆเออเอาไปตุ้มมา หักเลยไหมนะ จะไปดึงให้ขาดี
บ่ถึงก็ค้านมาบ้านเดี๋ยวโฮกกว่านั้นติ อุ้ยเอาห้างไปเปลี่ยนอีกก็วะ
เออมัน
อุ้ยนี่มันบ่ได้เดี๋ยวนี้
ไปแม่มันน้อยโหด กระมังก่อน
มีหุงซานถึงซานนะ
คนไปอยู่ฟังหุ้นเบิดแล้วก็แล้วนั่นแหละ
หุ่นเอาพึกดูเดี๋ยวนี้ เนี่ยก่อนนะ
ไม่ เอาหังใส่หอยเอาหังที่หอยเสีย
เออห้างใส่ห้อยแล้วเอาปลาไปใส่กระมัง
เอาห้อยสิห้อย
เอาหังใส่หอย
เอาห้างสิห้อย
แล้วก็ปลาใส่หุงซานหุงซานก็ใส่หุงซานใส่น้ำไว้ มันก็ตาย
มา เอายังหอมยัง
เขาเน่าขาดขาดที่คิดว่า
เออ หักไม่ไล่จังไง
ว่านะ ว่าบ้านคัดคำ
บ่ปล่อยป่าใช่ไหม
ยาเด้อ ยาเด้อ
หายากคนเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่แม่นนั่นตีมันบ่แม่นไม้ตีมันเป็นส้นแห่ตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอายัง
เอาเลย โจกขึ้นเลยนะ
เอาตึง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  เออ ติกติกอันตีนแห่ไปได้ป่ะ
ตำแล้วยัง
มือครั้งหนึ่งไง
นี่เก็บมาแล้วบดรอฝั่งนี้
เออ
ตามตึงนะ
เอาเขาเอาเขายางเอา
ตามตึงนะ
มันต่ำมือกันเนี่ย
นี่นี่
ปันปันน้อยอะไรอ่ะ อู้ แม่สนค่าเลยอ่ะ
ไปเขียน
ปวดออกไป ปวดออกไป สั่งมันสั่งมันสั่งมัน เขาไปคือเก่า เฮาไปเฮาเฮาเฮาห้าบงขึ้นที่มันปวดปากง่ายๆเนาะเอาฟังได้
ฟัง
ฟังที่บ่มีขี้ยานะ ฟังนะครับบ่ไป
เดี๋ยวหน่อยตัว
เออคำเข้าตีนข้างๆไปเด้อ
เดี๋ยวก็เจ๋ง
เอ้า กดตีนแห่นะบ่ มีแต่ปลาน้อย
เตอร์มา เตอร์มานี่เร็ว มา มาเร็วๆเนี่ยเอาไหมหอยอ่ะ
เกิดไปรู้มือกดลงไปรู้มือ
กดแล้ว ไหล
วันเอาน้ำมากินดิวันหิวน้ำป่ะ
เชียร์บ่
โอ้โหตัวนะ
ไอ้นะฮอเราแต่ฮอแต่ปะน้อย
ไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ได้
ไอ้
ได้แต่หอย
ได้ ได้แต่หอย
ว่ามีป่าเลยวะ
ลัก โจ้
ทำดังดิ
มาดังไปแล้วเนี่ย
อืม มันจะปะน้อยเอ้ แล้วเราไปใส่ตึง
หมอนี่ เนี่ย
เออเอาขึ้นเลย ส้นมันอยู่ใช่ปะ มีแต่ตัวเดียวเนี่ยตัวน้อย อย่าบอกว่าเบิดสระมีตัวเดียวเนี่ย
โอ้ยได้นะ ขอสร้าง ลงกลางไม่ได้ โอ้ นี่ตีน เย็บที่ตรงให้
เยี่ย โอ้โห กลางไก่กันเนาะ ทำดัง เอาเอาห้อยโยนไปอย่างงี้
บอกให้นะ
เนี่ยโยนไปเองเนาะ มันเหนียวยับมันแล้ว
น่าจะลากมาให้มันสุด
อืม
ตายตายให้ตาย
โอ้ตายแล้ว
มีแต่ปลาน้อย ไม่ โอ้
เงียบกริบเลยวะ
ไปเสื้อวันแล้วนะ
โอ้วะ
มันไปใส่วาแล้วนะ
ที่มันอยู่นั่นมาก่อน
ได้ยังนบ
ไป
เออ ไม่เก็บตายใช่ไหม
มันมีตายอยู่หน้าคนแล้ว
หิวเนี่ย เออเอาไป เอาดีๆ โอ้ นบมีนบ มีมี มาเกิดป่าตัวนี้ใส่กัน กลัว มันอยู่เนี้ย เกิดใส่กัน มาเกิดใส่กัน เป็นไงครับโอ้โห ปลาดุกพี่ ฮะ อ๋อ เอาเอานั่นแหละ รับรับให้หน่อยรับให้หน่อยมีมีใคร อ๋อเออไม่เป็นไร เนี่ยมันอยู่ในป่านะไปเซล โอ้ กูแมนตัวหันเด้
เฮ้ย
อืมเออ
มันรุดยังไงสิมัน
เจ๊ควางเลย
ก็มันรุดอ่ะมือ
โอ้ปกติ
หมูหมูหมูไปอยู่นี่
เราเห็นอยู่
เป็นไงเงี้ย ใช่วะ มันมือมือนี่
เอาดีๆดูนะ
อืม
ดูดิ
ไม่ใช่วะ อืม ยับจำไล่มัน ดึงมาขึ้นเดี๋ยวมันเนี่ย อืม ปลาดุกกระป๋ายเงี้ย ดึงว่า
ปล่อยไหม
เหยียบแล้ว
มันก็ดีกระดลอยเดี๋ยวนะมัน
อืม เอ้ยไปใช่วะตัวใหญ่อย่างนี้รถเนี่ย
รถนั้น
ดึงสักกัน ดึงแล้วก็ ดึงแล้วก็สั่นแล้วมันมายังเห็นยังนะ
มาเอาภาษาสิ
<laughs> มาเที่ยวที่
ไหน
เออ
ล้อ ล้อหาแนว
แห้งอย่างนะแห้งอย่างนะ
หาแนว บนน้าพวก ศูนย์สี่ ดีไม่ใช่พกข้าเข้าอ่ะ
บอกมันเป็นมันบ้านเป็นติดคุกแค่ไอ้
พวกที่บอสโอมานั้นมาเข้าปล่อยตัวมาแล้วติดทีเอสอยู่
อืม
ทีเอ็กนะ
ใช่
เอ็กที่แท้
อ๋อ ถ้ากูเห็นตัวใหญ่อย่างนี้รถเนี่ยมันไปเลยที่
กันปลาดุกแล้วมัน
เออไปเดี๋ยว
ต้มเลย ทำลายมาโค้ง
ไม่นะโห โยนไม้โยนไหลลงยังหึ
งานเขาหลักป่าเลย
เอาไหม
เอาเอาเอาปลา
เก็บให้ได้เดี๋ยวห้อย
กินเหล้าอยู่ฮะ ไปเบิ่งมาแค่นึงแล้ว
ห้าคนไปกินเหล้าซะเนาะ
ไข่
เขากินเหล้าอยู่เปิดตู้บ้านให้บ้าน
ไม่สิรีดิ
กำนันประกาศ
ไหน
น้ำลายเปื่อยแล้ว
ปูแป้ง
เบิ่งจะได้เป็นห้อยสิรินบปลาให้เลยนบ
ห้ากินยากินนะ
ซื้อน้ำใบตูนห้าเจ็ดโตห้าสิบบาท
เอาแล้วบอกใครเป็นปอนมัน
บ้านให้บ้านมัน
ผม
แล้วมันโต
มีนั่นบ่มีจานบ่
จานเสียงหวง
มากินข้าวเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นมา
บูชา
ไข่ปลาเนี่ยอ้วนกินไหมเนี่ยไข่ปลาเนี่ย
สองเหรอ
มา
เฮ้ยลุงบ่าวเสร็จเลยนะ
มา
ไปล้างมือเดี๋ยวนี้
เอาบ้าไปไล่เอาตี
ลุงนี่ตัวกินไข่นะบอกให้ไม่เหลือเลยนะ
เอาจะกินไข่ไหมเอากินเลย
นี่เอาเอามากินน้ำร้าน เมี่ยงเนี่ย
แข็งหวงแข็งปลา
เอาให้มะหมูกิน อันนี้
โอ้ย
กินไข่ปลาดิ
เดี๋ยวโอ้ซีนก็มีแต่
เตอร์ไม่กินเหรอเตอร์
ใส่เอาเดียว
แต่ขันห้าของยางปลาตัวใหญ่นี่คักมาเขาบอก
ยางแม่เอากินก็ได้เว้ยมาแล้ว
กิน
เมานี้เมานี้
เออถ้าถ้าหัวยางที่นั่นมันอีแซ่บมัน
ไปกินอยู่บ้านให้ตึ้งแซ่บบ่แซ่บ
เฮ้ยอยู่บ้านนี่บ่แซ่บ
ผู้ใดคนเอ้ย นี่เป็นห่วงเขานั่นเลย
ถูกแล้วเนาะ
มีบ่บืด
บ่ได้ห่วงนะมันปิดเองอ่ะ สุกบ่สุกนะหังซับ
บ่ให้เตอะ
แซ่บ
ย่างเอามาย่าง
สุกดีด้วยเตอะเบิ่งอ่ะสุกๆกี่
ยัง
ไปบ้านแล้ว
เบิ่งมันเฮ็ด ไปหิกอ่ะไปหิกนี่มาบ่หาไปหิกหาวก็บ่เอา
ลูกลูกลูกฮงกินเสด็จก็ได้
มันนั่นเนี่ย
คณะกินอยู่ปลาครับมัน
บ่ปวด
แล้วน็อตมันยังคือเป็นซีซั่นก็
จำเป็น
เอ้า
ใจเย็น
แล้วน็อตมันคือเป็นซี่เลี้ยงซะนั่นก็มึงไปตายได้ได้แต่
หาปูใส่ของมา เอาปูยังมา
ปู
แป้งซื้อน้ำอ้อยจูนมาอันแรง
อร่อยไหม
กินแซ่บ
ตัวน้อยได้ตัวใหญ่ได้ห้าสิบบ้านได้เจ็ดตัว
กินฮ้อนเนี่ยแซ่บ
ตัวน้อยน้อย
อืม กินอยู่ป่านะแซ่บกว่าอยู่บ้านนี่ กินอยู่บ้านนี่เต็มเม็ดนึง
มันมีปลาที่ยันน้อยดิ
มีนะปดเบา
แต่ยันมันบ่ให้มันเอามันตัวน้อย
เอาตัวน้อยมันก็ซ้ำนั่นแน่เข้าไปทอดบ้าน
อืมก็ทำมันเนาะ
เฮ้ย นั้นเมื่อวานนี่ก็ซ้ำซ้ำเนี้ย
อันนั้นแต่ว่า
มันปลาน้ำไหลนะมันโตกันนั้นเนี่ย
บดดำได้ยังไง
อันนี้มันไข่บ่ชุโตนะไปส้มนี่ก็ได้
มันกินเลยนะกินไข่เลยนะ
มันไก่ไข่เบิ้นแน่
วางเครื่องใน ผมเลย
อีซกนอนจันอีซกนอนจันข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่ตัวดำ
ไข่อีซกอีนั่นอีตึมเจ้านึง
ตัวดำ
ระวังก้างนะ
ปลานอนจันอีสกนอนจัน
ดูก้างด้วย
อีโต อีโตกลางไล่นี่
อันนี้เขาไม่มีก้างเนาะ
ปลาแม่เปรี้ยว
เน้นบ่ละ
ก้างหมูก้างนะ
ถ้ามันบ่เน้นโอ้ยมันเอาไปหิกมาบ่แม่นเว้ยไปหิกก็ได้
มันจะเป็นยังหือ
มันบ่หอม
มีลามันมี
โอ้บ่มีวะนะมันมีซ่องกระโปรง
คณะเขายางปลาไหนนั่นคือคักเลยนะ
ย่าง
โอ้
โอ้ยอย่าไป
เอาไปยัง
อย่าไป
มันมาแล้ว
ครับบ่
บ่สุกเป็นเนาะเด้อ
แค่นี้
ไปนอกอบก่อนให้กิน
ใหญ่
อืมใหญ่
ปลาไหนต้องลาบเอา
ต้องมี
ลาบแล้วปลา
โอบ
มีเครื่องอบดีๆก่อน
โอ้ดอกกล้วยบ้าเอาตีดอกข้าวกลับอยู่อยู่เอามากลับ
กลับไปกลับ
ดอกกล้วยน่ะเอามากลับ
เก็ดมันนี่ก็ได้มีแคลเซียมดีมันมากิน
กินเนี่ย
แต่มันบ่มัน
มันมีประโยชน์ก็กินเข้าไปยัง
ควักไปไปไปแบเข้าก
ลางเนี่ย
อยู่ใส่บ้านเขาก็ตาม
โอ้ยฟ้าไปเอาเอาไว้
เออตามมาติ
ข้างล่างก้อน
หมายแม่ไม่ตุ่นติ
นึงเนี่ย
เอาออกเด้อขาขอนี่ จะได้ห้ามแมวฉันมาคุดให้หุ้มแม่แมวปะเนยเนี่ย
เขาก็ผมแล้วผมไปลงโคมเดียวแหละ เลยกิน
มันแม่นไปแล้วหลงซะนั่นก็ว่าเนาะ
อืม
ปลาตัวใหญ่เนาะ
มันเป็นหลงเคียน
ซาซาปะว่าเนี่ยติ
ซะอีแลนอีแลนตี
อืม ปลาไหล
โอ้ก็ไล่จะเลย
ก็มันเลี้ยงเนาะ
แห่โจรเดียวมันก็ได้เนาะ
ขันจะกิน
เฝ้าเนาะ
ขันจะขันจะกินปลากันย่างไปเอาซิเนาะ อืมถ้ามันกองวงจรเบิด
แล้วก็ปลาหนึ่งกับเขาอยู่หันตลอด
อืม
เฝ้าแล้วเขาก็
ไปกินปลาบอกแล้ว
ทำช้าแม่
โอ้
โหลนะ
ขนมเส้นอยู่นั้นน่ะบะหมี่มะฮุงต่ำอยู่
ดูหาหลานก่อนนะ
ไปซื้อบ้านตะเลี้ยงเขาบ่มีจักโดย
เรามาตีภาษาเล่นน่ะ
มามาอยู่เลยนะ
ของก็เดียก็เห็นที่เดินโดยเดียวมาหันเอานั้นเฮีย
โดยอยู่
น้ำปลานี่เนี่ย
มีแกงกินน้ำปลา
เมื่อขาฟูก็ไปเฮ็ดงานอยู่นำสาวเล่นเลย
น้ำตาล
เห็นไปนั่งอยู่ค่ายโทรศัพท์อยู่พุ่นก็ มะขาฟู มะขาฟูอืม
บางตามไป
อืมปิดเหิมนี่เนาะ
เขาไปตาเพิ่นแล้ว
ทำไงเนี่ย
โหนไปเห็นงานแนวปลาไม้แนวบ่ไป
รอบใคร
ไปปลาน่ะ
เลอ
ฮอฮอมะขาฟูก็ได้ใส่สาวเล่นน่ะ
ไม่กินได้
ลง
ไปนั่งอยู่บ้านของตามก็ตั้งเฮิง
มะขาฟูไปค่ายโทรศัพท์อยู่เนาะสงกรานต์ค่ายดี
เพิ่นเอาเหล้าแดงไปเอาสุราไป โอ้ยลุงนี่จะฟ้าไป
บ่ดีเนาะไอ้เกมแฮะ ให้ฟูไปอยู่นะ
กินดีกว่าปลานี่
ไอ้เกมกินเบิ่งฟูไปอยู่นะ อันลูกค้าเรานะกลับเอามาให้อันซื้อไปแล้วเขาหามาเป็นหยังคือเป็นซะนี้เขามาโยโยนซะลีลูกค้าเขาโยนซะลี อืม อันโหไปโหอันแล้วมันมันมีสั่งอยู่คนหนึง สั่งเขา อันเขาก็บอกว่าเออลูกค้าเอาไปซะนี่ตอนซื้อไปบ่เป็นหยัง
ใครบ่เหลือ
ปลาน้ำนี่มันไข่เบิดในนั้นเนี่ย
นี่ราคาฮึกดีก็ดี
ลุงร้านได้กิน
อืมไอ้เกมมันเป็นซะนี้ โทรศัพท์เราน่ะมันมันมีเว็บอารมณ์ค้างสต็อก ค้างสต็อกแล้วแบตบางทีแบตเสื่อมก็มี อืมมันอยู่ในสต็อกเฮิง
เลอ
รู้เดี๋ยวมันวนมาจากตะนบอ่ะ
ลูกค้าเราเฮ มาห้าเราสมมือเนาะซื้อไปมันยังอ่ะ
มันกินตลอดเนาะแต่เกี่ยวข้าวมา
กินมาตลอดนี่นะตัวน้อยตัวใหญ่ก็กิน
เกี่ยวข้าวหน้าตานะ
มีบ้านปลา
เนี่ยเป็นโอม
อืมตลอด ฝึกอยู่หันฝึกเบิ่งซุมื้อ ลูกค้าเราแล้วเฮียให้มามีแล้วมีแต่ผู้เฮานะแต่ที่โตนจังไอ้เกมอ่ะ
ตามาปิ้ง
อืมเป็นแต่ที่โตนจัง อืม แต่ว่าร้านฝึกกันแท้มีแต่เล็กน้อยว่ามันแพงแพงแล้วมันบ่มีโทรศัพท์
ผมเดียวนะสี่ห้าตัวนะปิ้ง
ภาษาแล้วเราซื้อฟิล์มมันไอ้เกมมัดหนึงซะนะตกอันละยี่สิบบาทนะมาขายอันละสามร้อยอ่ะ สุดยอดมันบ่รวยซะได อืมยี่สิบบาทหนึงยี่สิบสามสิบอืม อืม แล้วมันนี่ร้านเรานะขายดีเขายังเขาคิดว่าร้านนั้นเราอีฮึก แต่ที่จริงแล้วบ่ฮึกเลยราคาน่ะ
เข้าไปแล้ว
อืม เข้าไปแล้วเรามีของเรารัดทุกมุมรัดสุมุมมี
เตอร์เบอร์
เสีย
อืม
ส่งให้เปลี่ยนไปแล้ว
กินข้าวนะ
โอ้กินทีล่างเลยกินไล่กว่า
อืมกินไล่กว่าแค่นั้น
ย่างดี
คนล้วนมันบ่กินไล่คนล้วน
กินทีล่างเลยกินไล่กว่า
นบน้ำปลามันเจ๊จะดู
เนาะอีเตอร์เนาะบ่มันให้มาย่างย่างเด็ก
นกมันก็เป็นนั่นก่อนเลยโอ้โห
โอ้โหย่างปลาดุกตัวนี้แฮ
โอ้
จะอีสุกยำใด
สาดน้ำก็อันตรายเด้อ
ยาวก็ยาว
เอาละ
เตาบ่
ๆเดี๋ยวบ้างให้กิน
ถนนเปียกแล้วก็
มันนี่กินน้ำปลาฮะนะก่อนกินลาบปลาฮะก่อน
บูยางป่าหมยางป่าให้บูยางซ้
ร้อยได้ที่
ำวนอยู่ไปอ่ะ
คุมเคียง
แค่วานบ
อืม
คุยยางป่านะเอ้ยเป็นไอเกมอันไหนวะ
เบิดละเวอร์
แล้วนะ
มีไงระวังกลางหัว
ยังยัง
แม่นความนอกเจ้าว่าเจอ
มาให้อาบอยู่ไปเห็นดี
นอนแซ่บ
โอ้ยเห็นน้ำสิ
สร้างน้ำดีป่า
มันแตกนะมาให้ย่างไปลงมาให้ย่างไปหาเอาเพียแล้วยังแตกอยู่
ผมเรื่องมันเพียงกันย้าไปตัด
เอออันนั้นนะบ่
แล้วนั่นนะ
อันนั้นเนี่ยครับบ่
สดได้ไหมให้นูนี่นะ
เออ
บ่เปลี่ยนแล้วสิ
บงกกบะข้ามน่ะ
อืมอย่าพูดว่ากินข้าวนอกบ้านเนี่ยกินข้าวที่ห้าง
เนาะ
เออ
ห้าง
เนี่ยเถียงห้างไง
คุณกินไหมอร่อย
นี่ไข่เต็ม
ไม่ขมเหรอ
ไม่ขมไม่ขม ปอดมัน
ดูไม่ดีไง
มันดี
ตัวใดเนี่ย
ขมไหม
อืมกินไหม
อร่อย
วันนี้พาครอบครัวมากินข้าวที่ห้างนะครับ ห้างนาเนี่ย
วิดีโอเขา
นี่ถ่ายอยู่นะ